นะคะอดีตก็เป็นพนักง,งานประจำนะคะปัจจุบันแนงก็ลาออกนะคะจากงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาทำอินดีแบบเต็มเวลาเลยนะคะปัจจุบันนะคะรับรายได้จากอินดีมนะคะสองปีเนี่ยรับไปมากกว่าสามล้านบาท้วะคะครับผมสุชาติินวุฒิครับเป็นพนักง,งานประจำของบริษัทบางกอกไทยตอนนี้ได้ลาออกแล้วว่ามาทำอินดีครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาศึกษาอินดี ด้เริ่มต้นแล้วครับรู้สึกว่าจะเต็มร้อยแล้วครับตอนนี้ยยมเลยครับอออรุณคำศรีเมืองนะคะก็สนใจอยากสมัครทำอินดีมค่ะปกติก็ทำอาชีพเป็นรพอรักษาความปลอดภัยนะคะตอนนี้ก็สนใจอยากจะมาทำอินดีมทำอินดีมครับ อยากทำอินดีเพราะว่าอยากลดหนี้ค่ะอยากกดหนี้เนาะท่านต่อไปครับพี่คะพี่อุนะคะขออนที่พาเลิอกนาวันิจกุลนะคะปัจจุบันอายุห6ปีค่ะทำอินดีมก็เพราะว่ารายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายค่ะเราก็เลยต้องหารายได้เพิ่มนะคะแต่ปัจจุบันนะคะพี่อุตัดสินใจเลือกทำอินดีมอย่างเดียวค่ะโอเคตอนนี้มีผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วครับก็มีผลลัพธ์หลักล้านขึ้นแล้วค่ะว้าวท่านต่อมาครับสวัสดีค่ะ พี่ผู้ไก่นะคะชั้ที่สาุปษษุะสิทธิ์ค่ะก็เดิมเป็นเจ้าของธุรกิจ3ธุรกิจค่ะแต่เจอวิกฤตโควิด <c oughs> เป็นหนี้4ล้านนะคะ, <c oughs> คะก็พลิกผันทำอินดีมค่ะตอนนี้ก็รับไปได้30,000นแล้วนะคะอย่งธัญพาณ์คลีนะคะตอนนี้ทำเป็นพนักงนานประจำสินค้าแห่งหนึ่งนะคะแต่ตัดสินใจทำอินดีมเพราะว่าเอ่อเป็นหนี้แบบเครดิตค่ะ แต่ตอนนี้คือมาทําได้ระยะหนึ่งแล้วคะ่ะ,ะก็มีรายได้ก็6 0 0 0ื่นบาทราคาว้าวท่านต่อมาครับประพันธ์เจียรปราค่ะชื่อเล่นก็สีนะคะปัจจุบันก็คือมีอาชีพที่ทําอินดีมแล้วก็เลี้ลยงหลานควบคู่กันไปด้วยคะ่ะคตอนนี้มีผลลัพธ์เท่าไหร่น,นะครับตอนนี้ก็มีผลลัพธ์แปดแสนบาทนะคะว้าวท่านต่อผมนาถิมประมาณนะครับอ,อาชีพก็เป็นพนักงานประจาบริษัทโบลาคาร์ว่าไทยแลนด์นะครับ ซึ่งที่มาทำอิอนดีมเนี่ยผมมอง็นโอกาลโอกาสที่จะมีพัสธิ์อินคำกับโอกาสที่จะรวยได้ครับอืมสุดยอดเลยครับป,นนปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้นะครับก็มีรายได้อยู่หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทว้าวสุดยอดเลยครับท่านต่อมาครับค่ะสวัสดีค่ะชนินทราชอมพันธ์ค่ะอดีตพนักง,งานห้างนะคะปัจจุบันออกมาทําอินดีมเต็มตัวนะคะก็ มีรายได้อยู่ที่สี่หมื่นบาทแล้วค่ะว้าวสวัสดีสสดครับผมพี่เดนนะครับพี่เหน่งอินดีมเ MM ติมพงวยวัฒนะครับปัจจุบันอายุ6 2ปีแล้วครับผมเข้ามาทําอินดีมอยู่เพราะว่าเป็นหนี้นะครับแล้วก็มองหาช่องทางที่จับลดหนี้หาช่องทางที่จะสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าหนึ่งครับว่าเห็นว่าอินดีมเนี่ยผมที่ผมทํางานประจามาก็เยอะหลายอา,า,ยอาชีพนะครับก็ไม่ประสบผลสําเร็จนะครับเพราะว่ายิ่งทํายิ่งเป็นหนี้ ยิ่งทายิ่งต้องลงทุนแต่ผมตัดสินใจมาทําอินดีนเนี่ยตอนนี้ผมก็มีรายได้จากอินดีนแล้วทั้งครอบครัวก็สามแสนกว่าบ,บาทเลยครับผมวางใจว่าอินดีนเนี่ยพาผมและครอบครัวปลดหนี้ได้แน่นอนครับว้าวท่านต่อมาครับสวัสดีครับผมกี่วนินดีนะครับเดลอิทเชัยและลาวนิจุณนะครับผมอายุ56ปีแล้วนะครับท,ที่ได้มาทําอินดีนเพราะว่าเห็นแฟนเขามีรายได้ ค่อนข้างเยอะนะครับนี้รายได้องครอบครัวถ้ารวมนั้นหลักแสนขึ้นเันแล้วนะครับก็เลยก็อยากทําเหมือนกันนะครับแล้วคิดว่ามันคงไปได้นะฮะในอนาคตมันเป็นธุรกิจออนไลน์นะฮะมันจะทําให้เราสามารถเดินได้มากกว่าธุรกิจปัจจุบันตอนนี้นะครับว้าวต้องเป็นกับอินเดียนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านต่อมาครับ กุ้ง,งานางค่ะสมใจวงเมฆค่ะอ,อ,อดีตก็เป็นแม่ค้านะคะแล้วก็ทําธุรกิจส่วนตัวค่ะปัจจุบันนะคะทําอินดีมควบคู่กับงานที่ทําอยู่ที่บ้านด้วยนะคะก็ตอนนี้ค่ะที่ทําอินดีมคือให้เวลากับอินดีมมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเองมีหนี้จากการทําธุรกิจนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีรายได้รวมทั้งครอบครัวนะคะสามแสนกว่าบาทและค่ะสวัสดีค,ดครับจอร์ดนะครับผูชิ้นตุงเทศมนะครับก็ อดีตเป็นพนักงานประจำรอพอนะครับก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีนนครับผมเหตุผลท,ที่ตัดสินใจเข้ามาทำอินดีเนี่ยเพราะว่าเป็นนี้การพนันนะครับก็มีรายได้รวมมากกว่า3 0ม0 0บาทนะครับชเมื่อก่อนผมเป็นอดีตพนักงานประจำแล้วก็อดีตไนเดอร์มาเจออินดีมได้อย่างไรวิกฤตครับวิกฤตและประสบอุบัติเหตุสองอย่างมาคู่กันและได้ผม3 0 0 0 0บาททั้งครอบครัว